หนึ่ง สอง มือตีกองตะล็อกต๊อกแต๊ก สาม สี่ ดูให้ดี ห้า หก ส่องกระจก เจ็ด แปด ยิงปืนแฝดดังปั้งปั้งปั้ง เก้า สิบ กินกล้วยดิบปวดท้องร้องโอย สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในแบบฝึกทักษะเล่มที่สามนะคะ ในแบบฝึกทักษะเล่มที่สามสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆได้ทำกันอยู่สี่หน้านะคะ เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆเปิดมาดู หน้านี้นะคะเด็กๆ เขาให้เด็กๆวงกลมพยัญชนะนะคะ ให้ตรงกับรูปภาพข้างหน้านะคะ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ แล้วไปเลือกวงกลมพยัญชนะที่ตรงกันนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ ต่อไปหน้าที่สอง หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สองนะคะ เขาให้เด็กๆเขียนเลขอาราบิกค่ะ เลขอะไรนะคะเด็กๆ เลขสิบสองค่ะ ค่ะ เด็กๆคะ การเขียนเลขสิบสองเขียนยังไง เด็กๆเขียนได้ไหมคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ คุณครูมีวิดีโอการเขียนเลขสิบสองที่ถูกวิธีมาให้เด็กๆได้ชมกัน เราไปดูกันเลยนะคะ
สิบสอง
ค่ะ เด็กๆคะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนเลขสิบสองไปแล้ว เด็กๆดูทันไหมคะ เขียนได้กันหรือยัง ค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่ทัน เขียนยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปดูวิดีโอการเขียนเลขสิบสองที่ถูกวิธีอีกหนึ่งรอบ เราไปดูกันเลยค่ะ
สิบสอง
ค่ะ เด็กๆ คะ เราได้ดูวิดีโอการเขียนเลข สิบสอง ไปแล้ว สอง รอบใช่ไหมคะ เด็กๆ ทำได้แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไป ใบงานหน้าที่สาม หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สามนะคะ เขาให้เด็กๆ ลบเลขนะคะ การลบเลขก็คือการหักออกนั่นเองนะคะ เราไปดูในใบงานของเรานะคะ ข้อที่หนึ่ง เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ สี่ ลบสองนะคะ เด็กๆก็ตั้งตัวเลขที่มีค่ามากกว่า คือเลขสี่ใช่ไหมคะ เด็กๆก็ตั้งเลขสี่ขึ้นมานะคะ ทีนี้เขาให้เด็กๆลบออกไปสองนะคะ เด็กๆก็หักออกไป หนึ่ง สอง เหลือ เหลือนิ้วที่ยังไม่ได้หักอยู่เท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง เหลืออยู่สองนั่นเองนะคะ แสดงว่าสองก็คือคำตอบนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสองใส่ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองช่วยสอนเด็กๆเพิ่มเติมด้วยนะคะ ต่อไป หน้าที่สี่ หน้านี้เลยค่ะ หน้าที่สี่เขาให้เด็กๆวงกลมรูปภาพที่เหมือนกันนะคะ เด็กๆดูรูปภาพไหนที่เหมือนกัน เด็กๆก็วงกลมลงไปนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ค่ะ คุณครูฝากให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยสอนการบ้านน้องเพิ่มเติมด้วย และคุณครูฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ เวลาออกนอกบ้านสวมใส่แมสด้วยนะคะ คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ